พื่อนนะ ไล่แต่ bet ห้าเลยก็ได้นะ bet ห้า bet สิบ bet ยี่ bet สี่สิบ ก็ไล่ไปเรื่อยนะเพื่อนนะแต่อุ้ยพันกว่าสองพันแล้วเพื่อนมา ตามสัญญานั้นเพื่อนนะเดี๋ยวเรามาจัด bet สองร้อยกันเลย โอเค สวัสดีครับวันนี้พวกผมอีกเช่นเคยนะกับ พี เอ็น อาร์ สองเจ็ด นะทุกคนนะก็จะพามาเล่นเกมของค่าย พี จี เหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะกับทุนสามร้อยบาทเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะมาเจอมาจองหนึ่งนะวันนี้เดี๋ยวจัดไปมา วันนี้มีคอนเทนต์นั่นเพื่อนนะทุนเอ้ย bet สองร้อยเดี๋ยวนี้จะเล่น bet สองร้อยให้ด้วยนะถ้าถึง สองพัน นั่นเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกัน ไป bet สิบ auto สามสิบลุย
可以看到你的牌了哦。
มายังไงวันนี้ ถ้าได้ถึง สองพัน หรือว่า สามพัน ผมจะเล่น bet สองร้อยนั่นเพื่อนนะ
二条。
ตามคำขอจาก เอฟ ซี ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เสียก็คือเสียได้คือได้นั่นเพื่อนนะผม ไม่คิดอะไรมาก วันนี้มาทำคอนเทนต์ แต่ขอให้ขึ้น สองพัน ก่อนแล้วกัน <laughs> ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ไม่เล่นอ่ะ <laughs> โอเค
一点
ห้ากลมยังไงต่อ โบ๊ะห้าขีด เหมือนเดิมนะเพื่อนนะใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ของผมก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะเพื่อนนะกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะเพื่อนนะมีลิงก์เดียวเท่านั้นลิงก์อื่นไม่เกี่ยวนะ โบ๊ะโอ้โหไม่เข้า มาในช่วงเวลาโบนัสไทม์ในช่วงเวลาบ่ายเหมือนเดิมนะวันนี้นั่นเพื่อนนะ มาเจอกับมาจอง หนึ่งอ่าไม่ใช่มาจองสองนะมาจองหนึ่งเอ้ยเมื่อกี้ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะเพื่อนนะมาจองหนึ่งนะ อุ้ยอีเขียว โอเคมาวายช่องสองยังไงโบ
全中。
อืมอืมอืม
二条。
เหลืองเบ้ มาตัวเดียว เฮ้ยโบ๊ะจัดไปเพื่อนเข้านะ อืม bet สิบก็เอานะเพื่อนนะ แต่เหมือนเดิมเกลือเหมือนเดิมดูไปแล้ว bet สิบไม่ค่อยจะแจกเท่าไหร่ มาเพื่อนสิบสองหมุนกับ bet สิบเดี๋ยวสักครู่นะ
四倍，两倍
โอ้โหเกลือจริงๆสิบสองบาทเพื่อนผ่านไปหลายหมุนแล้ว โอ้โหผ่านไปห้าหมุนเฮ้ย ฟรีในฟรีเปล่า โอ้ยยังนั่นเพื่อนนะ เฮ้ยมันเกินไป ผ่านไปเจ็ดหมุนเพื่อนเข้าสิบสี่บาท <laughs> โคตร มาไว้สองตัวยังไงโป๊ะเอออีเขียวรวมด้วยยังไงต่อ โอเคเข้าฟรีในฟรี <laughs> โหแต่แม่งเกลืออย่างนี้ไม่เอานะ อืมเพิ่งได้ร้อยเดียว เออมา โบ๊ะอีแดง ยังไงต่อ เออห้าขีดมา หมดกำลังใจเล่นเลยนั้นเพื่อนนะถ้าเป็นอย่างนี้ โอ้โห ยังไม่ถึงสองร้อย ดูเอานั้นเพื่อนนะไม่ไหวนะ สองกลมกับอีแดงหกสิบบาท หน้ามาโคตรสวยแต่แม่งไม่จ่าย อืม โอเค มา โบะโอเคสวยยังไงต่อ เออมา ขออีก โอ้ยไม่มีคอมโบเลยเพื่อน ไอ้เหี้ยสามร้อยแปดสิบบาท โอเคยังได้อยู่มาอีแดง แดงสี่ห้าตัวเนี่ยโบ๊ะร้อยยี่สิบแปดยังไงต่อ โอ้โหโคตรเหี้ยฟรีในฟรีแม่งได้ห้าร้อย โอ้โหกี่หมุนวะน่ะ ยี่สิบสี่หมุนเพื่อนยี่สิบสี่หมุน ได้มาห้าร้อยยี่สิบคิดดูอะเกลือไม่เกลือโห ไม่ไหวว่ะแบบนี้ มาเพื่อนต้องขึ้นเบ็ดสูงหน่อยนะเบ็ดสี่สิบนั่นเพื่อนนะไปออโต้สามสิบลุย ไม่ไหวนะเพื่อนนะอย่างนี้บอกเลย เจ๊ง ก็ภาวนาให้ถึง สองพัน แล้วกันนะเพื่อนนะจะได้ไปเล่นเบ็ดสองร้อยนะ โอเคห้าขีดมา เออ อืม โอเคสองกลมยังไงต่อมา อืม โอเค อืม เฮ้ยมันเกลือจัดวันเพื่อนผมไม่ไหวว่ะ สงสัยจะไม่ได้เล่นนะเบ็ดสองร้อยนั่นเพื่อนนะเพราะว่าโอ้โหดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะได้ต้องเติมอีกรอบนะเพื่อนนะ
二条。
อือหือ
东园一点红。
อืม อืม เอาเข้าไป โอ้ไม่มีคอมโบไม่อยากลุ้นเลยเพื่อน ไม่ไหววะเออโอ้โหเหลี่ยมนี้สี่ร้อยแปดสิบสวยนะ มา เออ ยังได้อยู่อีกสี่ร้อยเออ ขึ้นมาพันสองว่ะเฮ้ย มีลุ้นว่ะ อืม พอรับได้ แต่เมื่อกี้เกลือจัดเลยเพื่อน ดูแม่งเสียสายตาว่ะ เข้าฟรีในฟรี ได้มาห้าร้อยยี่สิบบ้าเปล่า bet สิบก็น่าเกลียดเกินไป ถ้า bet สูงๆนี่โหจ่ายดีจังเลย <coughs> โอเค วายยังสองยังไง โบ๊ะ มา อืม มาเดี๋ยวไปขึ้น bet หกสิบกันเลยแล้วกันนะเพื่อนนะ อีกหมุนหนึ่ง โอเคยังแตกอยู่เดี๋ยวสักครู่แล้วกัน มาหมุนสุดท้าย โอเคพันเจ็ดสิบเอ็ดบาทเดี๋ยวเราไปขึ้นเอ่อเป็น bet หกสิบนะเพื่อนนะเดี๋ยวไปขึ้น bet หกสิบเพราะว่า bet ต่ำๆแม่งไม่ค่อยจ่ายเลยแม่งต้องเจอ bet สูงๆหน่อยถ้า bet สูงจ่ายก็เออ bet ต่อไปมันก็ต้องจ่ายนะเดี๋ยวเจอ bet สองร้อยผมเดี๋ยวรู้เรื่อง โอเค มา โบ๊ะ เออ มาตัวไหนเชื่อมสองกลมนะอีจีน
东园一点红。
บางคนมาคอมเมนต์บอกให้เล่นตามผมทุกอย่างเลยแต่ไม่ได้ผมอันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> ว่ายังไงนะ บางคนบอกว่ายิ่งปรับ bet สูงยิ่งเสีย มันก็อยู่ที่ช่วงเวลาด้วยนั้นเพื่อนนะผมก็ไม่ค่อย เอ่อ จะรู้เท่าไหร่ว่ามันเป็นอะไร ผมก็เล่นปกตินะ มาวายสามตัวโบ๊ะสี่ห้าหกสวยจะขึ้นสองพันเพื่อนนะจะได้เข้า bet สองร้อยกัน โอเคอีแดงต่อมา มีอะไรต่ออยู่เปล่าไม่มี ก็ผมก็แนะนำให้เล่น auto สามสิบนะเพื่อนนะ ไล่แต่ bet ห้าเลยก็ได้นะ bet ห้า bet สิบ bet ยี่ bet สี่สิบ ก็ไล่ไปเรื่อยนะเพื่อนนะแต่อุ้ยพันกว่าสองพันแล้วเพื่อนมา ตามสัญญานั้นเพื่อนนะเดี๋ยวเรามาจัด bet สองร้อยกันเลยอืมเดี๋ยวล้าง ปัดหน้าก่อนเพื่อนปัดหน้าก่อน โอเค มา อีกทีนึง ขออีกที โอเคพอเพื่อนมา เดี๋ยวมาจัด bet สองเอ้ย bet สองร้อย เอ้ย bet แปดสิบก่อนแล้วกัน เดี๋ยว bet สองร้อยที่หลัง เพราะว่าเดี๋ยวเราขอเศษเจ็ดร้อยนี้ก่อน หรือว่ายังไง เออขอเอา bet แปดสิบก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ โอเค เพราะว่าเศษเจ็ดร้อยอ่ะ เผื่อมันฟุกมาอะไรเงี้ยเออ ได้ขึ้นแบบ bet สองร้อยแบบเงินเยอะๆหน่อย ลองก่อนลองก่อนแล้วกัน โอเคจีนมาสี่สิบแปด ยังไงต่อ อือหือ ไม่ไหว <laughs> bet แปดสิบยังไม่ไหวเฮ้ยวันนี้เป็นไรวะมาจองเนี่ย ผมเอาเข้ามาเยอะเปล่า เลยไม่จ่ายละ ดูดอย่างเดียวโอ้โห เฮ้ย ตัวเดียว อืม โอเคมาอีแดงโผล่มาโบะจัดไปเจ็ดร้อยกว่าบาทโอ้โหขึ้นมาแล้วสองพันหก ยังไงต่อดียังไงต่อดี เดี๋ยวขออีกสักหน่อยแล้วกันนั่นเพื่อนนะมา ไว้ช่องสามโบะ ห้ากลมมาไว้ช่องสองต่อ เออสองขีดสวยอุ้ยสามพันกว่าแล้วเพื่อน เอ้ยสามพันกว่ายังไง ขึ้นไปสองร้อยเลยไหม ขออีกหน่อยแล้วกัน หืม โอเคไป เราไปจัดเบ็ดสองร้อยกัน เอา มา กับ สามพันเจ็ดสิบสองบาทมา ล่อไปสองร้อยเอาเลยออโต้สามสิบลุยยังไง ให้มันรู้เรื่องรู้ราวไป ไม่ได้ก็คือไม่ได้นั่นเพื่อนนะ <laughs> เพราะผมไม่ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่วันนี้เอ่อจะมาทำคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี นะเออเขาขอมาก็เลยอ่ะ จัดให้เขาหน่อยแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงนะ เบ็ดสองร้อยมันดูดไปเกินเปล่า โอ้โหดูดว่ะเพื่อนไม่เป็นไร คือเสียก็คือเสียนั่นเพื่อนนะคิดว่าผมวันนี้ผมมาทำคอนเทนต์แล้วกันนะได้มาเยอะละ โอ้ โอ้ ไม่แตกสักไม้ โอเค ยังไงต่ออีแดงดิโบะสี่ร้อยสี่สิบเออ เหลี่ยมไม่มาช่องแรกเพื่อน ไม่ไหวว่ะ โหเพื่อนเอ้ยเสียดายตังค์ชิบหาย <laughs> ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยอ่ะ โอ้ตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวยังได้อยู่ อืมเหลี่ยมไม่เข้าจริงๆว่ะ
二条。
มา เออยังฟื้นเว้ย
东园一点红。
เหมือนโดนหลอกไงก็ไม่รู้นะเพื่อนเนาะ เออเอาไปเอาเข้าไป โอ้ย ชี้หายแล้ว โอ้โหเพื่อน <laughs> เหมือนโดนหลอกไงก็ไม่รู้ว่ะ เออเอาเอากดไปให้หมดเอาให้หมด เออ
五条。
เออยังยังได้อยู่เผื่อฟื้นเลย โอ้โหไม่ไหวว่ะเพื่อน ไม่ไหวว่ะไม่ไหวบอกเลยไม่ไหว โอ้โหโอเค โอ้ไม่ขึ้นนั่นแหละ โอเคถือว่าวันนี้มาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนดูกันนะ bet สองร้อยเกลือ เกลือตั้งแต่ bet สิบ bet ยี่ bet สี่สิบ bet หกสิบ bet แปดสิบ bet สองร้อยผมเล่นมาเกลือทุก bet วันนี้ ไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไรมาจอง <laughs> ขอได้หยาบคายหน่อยนะเพื่อนนะวันนี้นะโอ้โหไม่ไหวจริงๆว่ะ โอเคถือว่ามาทำคอนเทนต์นะไม่เป็นไรเพื่อนนะทุนสามร้อยบาทเมื่อกี้ดีดขึ้นมาถึง สามพัน กว่าบาทแล้วแต่ว่ามาจัด bet สองร้อยให้เพื่อนดู ไม่ไหวเพื่อนเกลือ โอเควันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ พี อาร์ สองเจ็ด นั่นเพื่อนนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ของผมนะเพื่อนนะแล้วก็ ใครเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็กดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะเพื่อนนะลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้นะเพื่อนนะโอเควันนี้ต้องไปก่อนนะพรุ่งนี้มาจัดจองสองให้แล้วกันแต่ไม่เอานะ bet สองร้อยเข็ดละไม่เอา <laughs> บ๊ายบาย